เอากัดก็ทนเอาแย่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 มันแตกเลย
สูงข้างนี้สูง
มันสูง
นี่ครับผม
ได้ยัง
มาเบิงประธานรีโวครับ แง่ไข่มดแดงครับ บองโยครับนำทีมโดยบองโยครับประธานเกียรติเม่ครับสั่งหน่อย ครับกำลังแง่ครับ
โอ้ยนั่นล่วงมาแล้วคุณ
โอ้ย
เราอยู่ไต่พอดีเนาะ
อันนั้นบนถูถึงไหมน่ะ
มาถึง
ไอ้ตาหน่อยครับพี่เนี่ย
มาถึงไงพี่อยากก็ตะโยย
อุ้ยยังไม่แตกเลยพี่โย
ยังไม่แตก
เอาก่อน
เ
คนงานก่อน
เบิ่งฝีมือครับ
โอ้นี่หลาย
โอ้ยเบิ่ง
เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา
เป็นไรไหนได้กินอยู่
ดึงมาแม่หรอไม่แม่อุ้ย
ได้กินอยู่
คือไปเอาไปออก
เทพมาดีกว่าไหมน้อง
ครับผม
มองเห็น
บ่คือเราว่ะ
แม่
เอาอีกแห้งนึงเอาแห้งใต้ๆเนี่ยนี่ไตโยเนี่ย
เขาไม่นำ
นี่ข้างล่างนี่ตรงใบ
เออเยอะเลย
นี่อันนี้ก็ลังนึงนี่ ข้างนี้เอาเปาะอยู่เนี่ย
โอ้เต็มหน้าเลย
อยู่ข้างล่างพอดีมันต้องเฉียงเฉียง
มองยาก
เอาข้างล่างนี่
ไม้มันสั้นอะไรไง
นี่พี่โย
รังก็สูงเกิน
ไหนวะ
นั่นแหละนี่มันยืน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันยืนตรงนี้ นั่นน่ะเขาเปาะอยู่น่ะ
นะลงมาข้างล่างไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ลงมาอีก นั่นแหละนั่นแหละ ขวา
หน่อย
ขวา
นี่เหรอ
นั่นแหละ
ผมมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อนี่เหรอ
นั่นแหละ
มุมนู้นดิมุมนี้ไม่ได้
เออใช่มุมนี้ไม่ได้
เออ
มุมนี้แหละมันแย่ได้ง่ายกว่ามุมนั้น
บังไหม
มุมนี้เห็นเลย
เห็นก็แย่
เล่งอยู่
ก่อน
อุ้ย
นี่มันไอ้นี่น่ะ
นั่นแหละอย่าต้องตูนเออ
ไอ้นี่วัดเทพมันไม่เข้าเฮ้ย
แย่ไม่ต้องมันนะดิ
อ๋อนี่
นั่นแหละ
ไม่เอาเออ
แทงทะลุข้างล่างไปเลย
ยังไม่แตกพี่โย
ยังเหรอ แล้ว
ก็คู่ความ
ได้ไหม
อุ้ยได้อยู่
สองลังนี้
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยบานเลย ไม่จะไม่เป็น
โยมานั่ง
ดูดิ
เบิ่งครับพี่น้อง
นี่แค่ของนู้น
เห็นแข้งทางในกระเทียมหมดใจให้โดนนะเอาคู่เข้าใต้ทางดิ
อุ้ยน้ำมันก็ล้มแล้ว
เออมันไหนเต็ม
โอ้ยกระแป๋งมันคว่ำแล้วนั่น
เอาทั้งนี้กับพ่อได้กินกัน
เดี๋ยวกลับไปเอาตรงรังนู้น
ตรงไหนตู้ขามเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
อย่างเงี้ย
พี่โยออกมาเกะกะเขา
สวยสวย ขึ้นบนหน่อย
โอ้ยรังลูกแม่ใหญ่อะแม่ใหญ่
หลายตัวละ
ตะโยเข้าไป
มันได้อยู่ด้วยนะห้างมันที่ห้างมันก็เลยใครมันหลายนะโอ้หลายเลย
ตะโยเอ้ยเคาะดิ
มันต้นงิ้วเดี๋ยว
ต้นนิ้ว
มันต้นงิ้ว
เออต้นงิ้วจริง
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันไม่แตกอ่ะ
จับไม่ได้
อัตโยชอบไม่ใช่เราต้นงิ้วอ่ะ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย เขย่าดึงมาเออเออ เออ
อันนี้
เออ
เขย่าต้นงิ้วครับ
มันก็ไหลแล้วมันก็ย่อยในมือมันก็ย่อยใน
โอ้โห
โอ้ยนี่ไข่
มือ
เดี๋ยว
ใหญ่ตะเทพ
ขยายเดี๋ยวหาทางเข้าไหมครับ
ทิมมาทิม
มันบ่ตรงอะนั่น
เอ๊ะ
ตรงว่าเขาได้แย่ไปอีก พอติดความแล้ว อันนั้นกับแป้งนะมันจะออก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขยับ
โอ้โห เราก็ไม่น่า
โอ้ยหูปวกปวก
กับผมมวนไม่ต้องอดตายมดกัด
เอามวนใจถึง
โอ้ยหล่นหมดแล้วตะเทพตะเทพหล่นหมดแล้ว
พอแล้วดึงมาดึงมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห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 
เอาประมวลโชว์ผลงานเลย
นี่ไง
เอาเดี๋ยวถ่ายแบบ
เดี๋ยว
เอาประมวลตบพวก
ตบคู่
ดูดิดูดิ
มีไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยหล่นหมดแล้วตะเทพเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไปพอ
พอ
เอาสองลัง
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยเปิดเล่น
ฮะ
เปิดเอ็ม
คืออยู่
เต็มเลย
พอแนวอยู่
อืม
อ่ะปิด
แขนแล้วมันบ่หลวมแล้ว
ไปเอาสองข้างที่ท้ายทัวร์เนี่ยนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าอเมซอนนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมาใช้ชีวิตในป่าเรียนรู้การใช้ชีวิตนะครับวันนี้ขอนำเสนอการหาไข่มดแดง by แอดเทพทั่วไทยนะครับติดตามใน YouTube ได้เลยนะครับยูทูบเบอร์ หนุ่มไฟแรง
ตะเทพข้างในนู่น
เดินอยู่ข้างหน้านะครับก็
ข้างในต้นนู้นอ่ะ
ตามมา อันนี้ก็อยู่เราอยู่ในป่าป่ายางนะครับป่ายาง
ไปย่างที่ไหนคะ
ที่ ปากีเอ้ย ฉะเชิงเทรา ใช่ไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊นิดนิดหน่อยการช่าง เราก็นี่แหละข้างเฮือนเขาก็มี ป่ายางอยู่เราก็เลยเดินมาสำรวจ หาแนว หาอะไรนะ เฮ้ยมีไข่ไหมมีไข่ไหมมีรังไหม
เดี๋ยวรังข้างหลังเนี่ย
เจอแล้วครับเจอแล้วถ่ายเหรอ
ถ่าย
ถ่ายเอาถ่ายไม่หยุดเลยเหรอ
นี่รังข้างหลังนี่
ไหน
นี่รังนี่นี่
ห้างเก่านี่มีแท้
รังเก่ารังใหม่นี่
หมอห้างมันจะห้างแล้ว
นี่เนี่ยรังนี่นี่
รังเก่า
ทางเขาเจ้าก็มีอยู่เด้แต่มีแม่
นี่
เบิ่งแสงเบิ่งแค่เบิ่งอยู่
มีแต่ละห้างแต่ละมี
เงี้ยว
นี่ครับรังเก่าดูท่า
เอาภาค
มีไหม มีอยู่
มี
มีอะเนาะห้างเก่าๆนี่มันจะล่างแล้วมัน
มีรังโป๊ะอยู่
เหยียบต้นไม้ไป
จะเป็น ตัวอยู่
อันนี้การเขย่าที่ถูกต้องดูเทคนิคการเขย่าก่อน
มันยังไม่แตกเลย
เออ
ไหนมันสวะสวะเนาะ
มันยากเหมือนกันนะหามดแดงเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะได้กินมดแดงครับเราไปซื้อตลาดนี่อย่าไปต่อเขาเลยครับพี่น้อง จริง30-40นี่ให้เขาครับ กว่าจะได้นี่ครับ
โอ้ย ตั้งบ่แตกนะ
ตั้งเต้าสิ
กัดจนมือแดงหมดแล้วครับเนี่ยดูดิ แต่อยู่บ้านผมพ่อไม่ทำอย่างนี้นะ
ข้างบน
มีอยู่ห้างบ่แตกเอาข้างบน
นั่น
ไป
ไปแอม เหลืออีกรังหนึ่งรังใกล้ๆกัน
เออเอา จะได้มดกัน
พาไปเลยดิ
พาไปด้วย
ตั้งใจมากเลยครับ
ตั้งใจดู
ตั้งใจถ่ายนี่แหละ
สมอย่างมากบ่เต้
โอ้โหนี่ไง เราวันนี้น่าจะได้แน่นอนครับวันนี้
ได้กินแน่นอน
แย่ไข่มดแดงนี่คงสงสัยจะได้ต้มกบนะครับ <laughs> ทำไมเหรออ๋อซื้อที่ตลาดมาไข่มดแดงหายาก นี่ครับรังไข่มดแดงก็จะเป็นมันอยู่สูงหน่อยครับมันไม่ค่อยอยู่
โอ้เฮีย
ตามพื้นดิน ก็จะอยู่สูงเราก็ต้องใช้ กระแมงคุนะครับแล้วแต่บ้านจะเรียก
โอ้ยมาว่าท่านเมื่อนั้นตกดินกันกินเหรอ
ก็ มาเสียบแล้วก็มาเขย่าเขย่าให้มันลงคุ
ไปหมดแดง ไปบักขาวอน
ตามหมายของเรานะครับนี่ลงคุเสร็จปุ๊บ เราก็จับมาใส่ ไหนนะ ใส่กระถางไว้ใส่กระถางไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ต้องใส่น้ำหน่อยหนึ่งด้วยนี่
คนมันลงแล้วเว้ย คนมันลงแล้วเอาไม้
นี่
เดี๋ยว
คนมันลงแล้ว
คนเนี่ยเอาไม้
มาใส่กัน
ก็จะเป็นอย่างนี้
คนให้มันเปียกน้ำกัน
นี่ก็มา3 4 5 คนครับนี่ทีมงานพานหน่อยวันนี้พานช่างหน่อยก็มาด้วย ไหนรังไหนรังไหน อุ้ยรังนี้ เนี่ยมันแข็งเนี่ย ไอ้แย่ง่ายนะ
แต่คุกเข้าไม่ได้
แต่ตัวไม่ได้เอามาเขย่าแรงๆเอา
นี่ครับไปเจมีหมอแต่ว่าตัวไอ้ตัวนั้น
พอแล้ว
เขย่าปันเขย่าไฮโลเลยก็เราเนี่ย
ไง
ข้างในรังน่ะข้างๆกันนะ
ก็คือไข่มดแดงนี้เราต้องแทงสูงอย่างเดียวครับหมายถึงว่าที่สูงอย่างเดียวเลย
ไหน
อันนี้
ข้างไหน
นะ
ไหน
นั่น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 
ตาดีเธอว่าเจ้านี่ไหม
นี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เนาะจานดีเลยเนาะไม่งั้นจะรู้หลังปวดมันอีก
อ้าว
รู้ได้ไงประมวลนี้จิ๊กนี่
นั่นแหละ
อ๋อใช่นี่มา
มันอำพรางอ่ะน่ะ
ใช่เห็นได้ไงวะเนี่ยตาดีเนี่ย นี่นะครับ ก็เป็นอาหารที่
หายาก
อร่อยแล้วก็หายากนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันดูนะครับเดี๋ยวจะได้จวดลงมา
โอ้เฮีย
พอแทงเสร็จปุ๊บเราก็เอาลงมานะครับ
ไปเหมือนไป เหมือนเรากลับ
แล้วครับนี่ครับวันนี้เขาก็พอได้แล้ว
มาแล้ว มันจะลงแล้วเอาคนมาดูดิ
พอได้ดูที่มีไหมไปดูผลงานครับ
เดี๋ยวมาใส่ในถัง
ใส่ตังค์เลยฝากไปด้วยเราได้เยอะไหม
จำไม่ได้
อุ
ป๊อด้
ย
โอ้ย
ยังหลาย
เนี่ยมันใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเป้งเลยนี่ โอ้ยที่รังนี้สองรังนี้ คัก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 
กดไม่ลง
มันเหนียวแล้วปิดฝาเลย
เต็มแล้ว
ปิดฝา
เต็มแล้วน้ำเอามาน้อยไปหน่อยครับเราต้องเอาน้ำมาเยอะหน่อยครับเทคนิคครับต้องเอาน้ำใส่
ปิด
เล็กน้อยกว่านี้หน่อย
นี่คือไป
ก็
ครับเดี๋ยวเราไปเรียกมดแดงให้ดูนะครับที่ ร้านเหล็กช่างหน่อยครับก๋วยเตี๋ยวไก่มาละครับ
ไป เราก็ตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าเขาพนมไพร
เอาถือจะถ่ายให้